สวัสดีครับวันนี้อยู่บ้านน้องมารวยนะครับเดี๋ยวเรามาตามดูนะครับตามติดชีวิตน้องมารวยแล้วก็ดูว่าเลขลาวพัฒนานะครับน้องมารวยจะให้เลขอะไรในงวดวันที่5 กรกฎาคม 2564 นี้นะครับ ไปตามดูกันครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปดูแฟนน้องมารวยก่อนนะครับเดี๋ยวจะมาให้ดูแฟนน้องมารวยนะครับ นี่แฟนน้องมารวยเห็นไหม อยู่ในกรงข้างนอกนะครับเห็นไหมแฟนน้องมารวยยังไม่ค่อยคุ้นชินกับคนเท่าไหร่เลยยังไม่ได้ออกมานะครับตอนนี้เราก็ออกมาแต่น้องมารวยก่อนนะครับนี่ น้องมารวยเวลามารวยไม่อยู่นี่ก็จะเรียกนะครับ น้องมารวย แฟนน้องมารวยนะครับเห็นไหมเอ่ย เขายังไม่คุ้นชินกับคนนะครับไว้คุ้นชินกับคนนะครับเดี๋ยว จะให้มา ขอตัวเลขมั่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตามติดน้องมารวยกันนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เรามาตามติดชีวิตน้องมารวยกันนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเรามาตามติดชีวิตน้องมารวยนะครับ แล้วก็จะมาขอเลขของน้องมารวยด้วยเลขลาวพัฒนานะครับในงวดวันที่5 กรกฎาคม 2564 ซึ่งตรงกับวันจันทร์นะครับ เนี่ยวันรอบนี้อาจารย์มาอัดเช้าหน่อยนะครับแล้วก็เปลี่ยนตัวเลขการจับนะครับเพราะที่แล้วมันมีตัวสีแดงครับ อ้าวน้องมารวย อืดแล้ว เดี๋ยวปีเสียกัดเลยเดี๋ยวปีเสียกัดเลย <laughs> น้องมารวย
มา หยิบหวยลาวให้แม่นะวันนี้นะขอโชคนะลูกนะ นี่มารวย มารวยหยิบหวยลาวก่อนลูก มาแล้ว
น้องมารวยหยิบหวยลาวพัฒนาให้หน่อยนะจ๊ะ
มาขอโชคขอลาภให้แม่ก่อน มา
เอา3ตัวนะตัวที่1ให้แม่เขาแกะกันลูก
เลข0
ได้0นะครับ เลขตัวที่1
อ่ะลูก
จับแล้ว ตัวที่2เลขอะไรครับเลข5นะครับ
อ่ะลูกอ่ะ มาหยิบเลขให้แม่ก่อนหยิบเลขให้แม่ก่อนนะอ่ะ หยิบเลขให้แม่ก่อน
เลขที่3นะครับ3ตัว
8
058นะครับทั้งหมดเดี๋ยวขอ2ตัวด้วย น้องมารวยขอ2ตัวด้วย
หยิบตัวเดียวแต่งตัวเดียวให้ได้สี่ตัว
เออหยิบตัวเดียวมันไม่มีมันมีแบบ4ตัวหยิบอีกตัวเดียวพอ
เอาอีกตัวให้ครบ4ตัว
ครบ4 ตัว
โอเคโอเคขออีกตัวหนึ่งจะได้ครบ4ตัวนะครับ
เพราะหวยมันมี
เปลี่ยนรูปแบบในการจับนะครับวันนี้
เอาลูกอ่ะขออีกตัวหนึ่งนะลูกนะขอแม่นๆนะลูกนะอ่ะ
แม่นๆนะ
หยิบโชคให้แม่ก่อน
น้องมารวย นี่
3
3นะครับ0583นะครับโอเคเดี๋ยวมาดูกันครับว่ารอบนี้น้องมารวย โอเคไหมนะครับเราเปลี่ยนตัวเลขกระดาษใหม่หมดนะครับแล้วก็มาเช้าขึ้นนะครับ เพื่อจะได้ให้ปังๆนะครับโอเคน้องมารวย รวยครับบอกมีอะไรจะบอกกับแฟนคลับ FC ไหมมารวย <laughs> มารวยแล้ว
ฉันเล่นอย่างเดียวค่ะ
คุณมารวยครับคุณมารวย
ฉันเล่นอย่างเดียวค่ะ ฉันเล่นอย่างเดียว
มารวย มารวยบอกฉันไม่สนใจอะไรเลย เดี๋ยวเรามาดู แฟนของน้องมารวยนะครับอยู่กรงด้านนอกนู่นนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวอาจารย์จะซูมเข้าให้ดูนะครับเนี่ยแฟนน้องมารวย เรียกแล้วแฟนน้องมารวยเรียกแล้วน่ะ
เรียกใหญ่เลย
เรียกใหญ่เลย นะครับนี่เรียกใหญ่เลย
เรียกหาละไม่มีเพื่อน
โอเค มารวย สัมภาษณ์น้องมารวยหน่อยครับน้องมารวยครับ น้องมารวยครับ น้องมารวยครับมีอะไรฝาก FC มั้งไหมครับมีอะไรกับฝากกับ FC ไหมมีอะไรไหมครับ
พยักหน้าเลยพยักหน้า
พยักหน้าหน่อยโอเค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 สิพยักหน้าพยักหน้า
มองมอง
โอเค พยักหน่อยหวัดดีครับหวัดดีหวัดดีทักทายท่านทักทาย FC หน่อยนี่อยู่ตรงนี้นี่มารวยมารวย มารวย
ว่าเปิดไอ้
มันนี่มารวยดูกล้อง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  FC
ในลัคกี้
มีอะไรฝากถึง FC ไหมครับ จะมีนะครับ <laughs> เอาจะพูดใช่ไหมครับ จู จู ดูนะครับ จึงมีอะไรจะพูดกับ FC เหรอครับเอาว่ามาครับว่าไงนะครับไม่ได้ยินเลยพูดดังๆครับพูดดังๆครับพูดว่าไงนะครับ <laughs> จงใจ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 จง
มันจะสู้
โอเคใช่ไหมครับโอเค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 ขอบคุณนะครับขอบคุณเนี่ยขอบคุณ FC หน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ้ามันแบบขนพองๆอ่ะมันจะสู้
อ๋อ
อ่า
ขอบคุณใช่ไหมครับขอบคุณ FC นะครับอุ้ย
เหมือนไก่ เห็นไหม
หลุดเลย
เหมือนไก่อ่ะเวลามันจะชนอ่ะมันจะพองขนมันก่อน
ใช่ ขอบคุณครับขอบคุณ FC หน่อยนะ
มันพร้อมที่จะสู้
ขอบคุณ FC นะครับ ดูจุงต่อยมวย จุง
มารวย
มารวยดุมารวยดุจุง
ตัวนู้นนะยิ่งดุ
อุ้ย อ๋อมันชนะมันชนะ
ตัวนู้นนะยิ่งดุ
เอาไม่ใช่ชนะ
หยิบ518โหถ้า518ยังได้100 คูณ 100อ่ะ
ไม่พอใจไม่ฉกลงมาไม่ฉก ต่อยโอ้ยอย่าชนะเอาออก อ๋อชนะเอาใหม่เอาใหม่ป้าล่ะเอาใหม่อ่ะ จึง อ๋ออ๋อจึงอ๋อ
แต่517ได้อยู่นะซื้อในเว็บเอา
เหรอ
ได้อยู่ได้เลขแม่น้ำหนึ่ง
เฮ้ยเกือบโดนเกือบชนะแล้ว
ชอบมาก
จึง
ชอบมาก
อะจึงอะจึงอะ
แอดล่มเลย
จึงจึงจึง โอ้โห อะจึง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 อุ้ยหลุดแล้วโอ้ชนะไปแล้วนี่หว่าโอเคมีอะไรจะคุยกับ FC ไหมครับ มีไหมครับ อ๋อมีใช่ไหมครับจะพูดอะไรครับพูดมาดีๆเลยครับไม่ต้องเดินมาก็ได้ อุ้ยอุ้ยจิก
นี่มันสู้เธอนะมันจิกเธอนะ
มันจิกนะเนี่ยมันจิก โอเค ไปแล้วน้องมารวยบ๊ายบายเอาครับก็วันนี้ก็หมดแต่เพียงเท่านี้นะครับ